สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พี่น้องจ้ามาพ้อกันอีกแล้วจ้า มื้อนี้ได้ผัดสะตอกุ้งสดนะจ้า แล้วก็ซื้อแหนมดอนเมืองมากินนำจ้ามาได้จ้า
สุกบ่
มาลุยได้จ้า
แหนมสุกบ่
แหนมมันก็บ่สุกแล้วเนาะ
บ่สุกอ่ะแต่สุกเว้นกิน
แหนมตุ่ม เอ้า ลุยเลยจ้า
ก็จังลูกหยัง
กินข้าว
โอ้ยใคร ไปดาว
ไข่ดาวพร้อม แซ่บ กุ้งเน้นๆสะตอเน้นๆ
กุ้งกับสตอ
แซ่บ ฝนบ่ตกจ้ามื้อนี้จะครึ้ม
ผมจะซื้อบ่
ครึ้มเดี๋ยวก็ตก แซ่บเนาะ
ครับ กุ้งเป็นแน่นๆช่ำ
ติดใจแหนม
แซ่บอ่ะ
แซ่บ
เมื่อกี้กระเด็นไปฝุ่นเลยนะแม่
ว่าสิไปซื้อหมูสับอะจ้า หมูสับบ่มี ได้แหนมมาแทน
บ่ หมูสับก็มี ไม่ไปซื้อมาจากไหนอ่ะ
ซีเจ
บ่
สตอพาเครื่องจ้ะ
<laughs>
พาพ่อนอน
เมื่อวานเนาะ
นอนมันหลายพ่อก็เลยพาเบิง
พาไปพามาหนอนมาเลย
มันก็มีหูเนาะ
<laughs> หูหนอน
ตัวง่ายนึงบางตัวก็จนตื่น
<laughs> ตัวแรกแม่ตื่นมันบ่
ดำบบปืนเนาะ
<laughs>
เป็นอะไร
อยากกินแหนม
เอ้า ไปโหลด
มีพริกเสียบไว้ด้วย
แซ่บมันบ่
ครับ
แซ่บกว่าอันละ10 บาท
เปรี้ยว
น้ำตลาด
เปรี้ยวนิดๆนะแม่ เดี๋ยวทำสุกมันจะมีน้ำอะไรออกมาด้วยนะแม่
ขออภัยจ้ะ สมัคร
จะมักหนัก พริก
สำลัก แต่หน่อยซื้อมา เอาไปต้มจ้ะ
มันน่าก็แค่แกจะกินหนึ่งเอาหนึ่งเล่นกิน
เอาไปต้มแล้วมันก็สิเป็นยางแล้วจ้ะในถุงอ่ะ
อ่ะฮะ นั่นแหละแค่
แซ่บ
เหนียว
ไม่เอาไปต้มอันนี้ดอก ย้ำหนึ่งข่าวเสร็จอะจ้ะเอาไปลงใส่หม้อ บ่กล้ากินดิบ
แต่ก่อนแฟนเคยตอนแฟนนี่ตอนก่อนไปบ้านไปโรงเรียนน่ะมันน่าจะให้ได้กินตลอด อยากจะมือหมัก
เอาไหมพริก
ไม่เอาครับ
ไม่เอาก็มาจัดการ
<laughs> จัดการต่อ
มือหนาสื่อแทงง่ายเลยเฟมอันนี้เอามาลองมึงก็คือ
แซ่บเนาะ
5 ลูก 40แสงบ่ได้จ้ะ
เอาเปรี้ยวๆหน่อย อืมโอ้ย
แซ่บ แซ่บ
น่าให้น้ำอีกกันนะ
แซ่บก็อย่า <laughs> แซ่บก็เว้าดูดู มันแซ่บจ้ะก็เลยอยากเว้า
อืม
ฮะ
เอาแหนมอีกเฮ็ดแหนม
อืม
<laughs> แซ่บ
เพิ่งเคยกินเทื่อแรกเลยจ้ะ
แหนมดิบ
แหนมดอนเมือง ไม่ใช่เคยกินแต่ยี่ห้ออื่น
ยี่ห้ออื่นยี่ห้อนี้ไม่เคยกินว่ะ
มันก็มีหลายยี่ห้อเนาะ บ่คิดว่าสิแซ่บ
ยี่ห้อนี้บ่คิดว่าสิแซ่บ
ติดใจเลย
เอาอีกไหม
ยามแลง
แรงซื้ออีกว่ะ
อืม
แป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวกุ้งจะหมดละ
ก็กินเนาะไม่ได้ดม
<laughs> มันเร็วไหม จากที่เต็มถาด <laughs>
เฟรมเล็บดำปีเลย ตัด เหลือดีน้ำมันอยู่เปล่า
ว่าเนี่ยตอนที่เพิ่มเรียนมันแรกๆให้ตัดแล้ว ไม่เนี่ยมันเนี่ยอะไรอ่ะเนี่ย
หนังหมู
ไป หนุบหนุบ
ถ้ากุ้งโลนึงเอามาผัดก็สิสวดถาดเนาะ อันนี้ก็6 ขีด 7 ขีดสตอ4 ฝัก เอ็มทำไมไม่กินสตอ
ไม่เอา ผมไม่ชอบกินสตอ ผมกินหนูแต่นิดนิด
ติดใจแนม
แซ่บ
ไม่กินแล้วเหรอข้าวอ่ะ
อืม
อิ่ม
ครับ
อิ่มแล้วคุณฝาด ข้าวเหนียว
ข้าวตอนเช้า
กับอกไก่ไปแล้วรอบหนึ่ง
มันสุ่มๆจักหน่อย เนี่ย เกินท้ายมันเลย
ตักข้าวหลายโพด
กินบ่เบิดเลย
ข้าวยังกลับสิเบิดแล้ว ไข่ดาวก็เจาะแต่ไข่แดง
มันโฟกัสชอบไข่แดง แต่เขาไม่ค่อยชอบ
เอาไหมอ่ะ
เออ เอาครับ
เอา นึกว่าบ่กิน
ไม่ได้กินต่อ อืม
เอาไหมกุ้ง
ไม่ถึงละ เอากลับ
อืม ข้าวกินไม่หมด
กลับหมดเกลี้ยง ต่อเหลือ2 เม็ดมั้ง2 เม็ด3 เม็ดนะ
ขอโทษหลายๆด้วยจ้ากินบ่เบิด ตักข้าวมาหลายโพด
นึกว่าจะกินเบิดบ่
คนหิวเนาะย่านบ่อิ่ม
ที่แท้ บ่เบิด
จังใดก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมนะจ้า วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ บ๊ายบาย